วันนี้อากาศดีต้องรีบออกมาเดินออกกำลังกายอีกแล้วทุกคนดูฟ้าใสแจ๋วเลย แต่ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกต้องเลยต้องรีบออกมาเดิน วันนี้จะเดินไม่ไกลเมื่อวานเดินเกือบแปดกิโลเมตร แต่วันนี้คิดว่าจะเดินประมาณห้า ห้ากิโลเมตรก็พอวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ปวดหัวเข่า ก็เลย <laughs> ต้องลดต้องลดระยะทางลงมั่ง เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เราก็วิ่งอยู่แถวนี้สิบกิโลเมตร เราวิ่งได้สบายเลย แต่เดี๋ยวนี้แก่ตัวลงไม่ไหว <laughs> ร่างกายร่างกายมันไม่ให้ อยากจะไปเมืองไทยนะช่วงนี้แต่ว่าท่านยมงานเยอะมากเลย ปีนี้ไม่รู้ว่าทำไมงานมันเยอะเหลือเกิน บอกให้หาคนมาช่วย เขาก็บอกเขาก็ยังเขาก็ไม่มีเวลาที่จะหาคนมาช่วยเขา เราก็เลยบอกว่าเธอทำไมไม่ทำเฉพาะแต่งานของตัวเธอเองล่ะ เขาก็บอกไม่ได้มีแต่คนมาถามว้ายเราก็บอกว่าเธอต้องใจแข็ง เธอต้องปฏิเสธเขาไปมั่ง เพราะว่างานของเธอเธอก็ทำไม่ทัน เธอมัวแต่ไปช่วยคนอื่นเขา งานของตัวเองเธอก็ทำไม่ทัน แล้วมันเดือดร้อนใครอะใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้กลับมาทุ่มสองทุ่ม โดยไม่บอกไม่อะไรนะ เราก็ <laughs> บอกความจริงมันก็ไม่ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าเราบางครั้งเราต้องคอยทำกับข้าวใช่ไหมแล้วจะมากลับบ้านมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ เราก็แบบบางทีก็งืดใจ <laughs> แต่เราก็ต้องพยายามทำใจนะ เพราะว่าเป็นงานของเขา เมื่อก่อนเราก็เหมือนกัน <laughs> เมื่อก่อนตอนที่เราทำงานงานเราเราเยอะ เราไปทำงานแบบทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะ ไม่ค่อยมีเวลาให้สามี แต่ไม่เป็นไรเขาก็เขาก็บ่นเหมือนกันว่าทำไมเธอไม่เออไม่มีไม่มีเวลาอยู่บ้านเลยบอก เธอก็รู้ว่างานฉันเยอะ ตอนนี้งานเขาก็เยอะ แต่ที่สำคัญคือเขาไม่ยอมจ้างคนมาใหม่ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีเงินจ้างนะ บริษัทมีเงินจ้างแต่ว่าต้องให้ท่านยมเป็นคนคัดเลือก เพราะว่าคนที่จะทำมาทำงานเอ่อแทนของท่านยมเนี่ยต้องต้องเก่งนะ เพราะว่าท่านยมเขาไม่ใช่ยมไม่ใช่ยอสามีตัวเองนะ <laughs> เขาเก่งจริงๆ เขาทำติดตั้งคอมพิวเตอร์เขาทำแบบว่าทุกอย่างในบริษัทอะเป็นการเงินการติดตั้งคอมพิวเตอร์ ติดโปรแกรมอะไรของเขาเขาก็ทำของเขานะและเนี่ยจะมาหาคนมาแทนเขาต้องอย่างน้อยๆสองคน เพราะว่าไอ้งานที่เขาทำเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ ก็เหมือนอย่างที่เราทำที่เราทำงานเอ่อคุมบัญชีสามบริษัทนะไม่ใช่ว่ามันจะมาคุมได้เลยทีเดียวนะ มันใช้เวลานาน มันมันไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ สะสมความความรู้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้เรามีความเอ่อสามารถมีความรู้เกี่ยวกับบริษัทใช่ไหมตอนนี้เจ้าของใหม่ที่เขาทำนะมีคนมา <laughs> ทำแทนเราสามคน เพราะว่างานมันงานมันเยอะมาก แล้วอย่างหนึ่งคนใหม่มาทำในเข้ามาทำงานเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เอ่อรูทีนอะไรพวกนี้ใช่ไหม ต้องใช้เวลานานถึงว่าจะเข้ากับเอ่อเข้ากับระบบอะคือเออบางคนเขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพูดภาษาแค่ยังไม่ค่อยได้เลยทำไมมาควบคุมการเงินได้สามบริษัท ได้ทุกคนทำได้ <laughs> อย่างตัวเราเนี่ยเคยทำมาแล้ว ตอนแรกเราก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีมีเอ่อความสามารถอะไรมากมาย เกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชี เพราะว่าเราก็คิดว่ามันเป็นงานธรรมดาแค่นั้นเองก็แค่ทำไปให้มันจบจบแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาซื้อบริษัทใหม่แล้วเขาเอาบริษัทมารวมกัน เราก็บอกว่าเจ้าบอกแล้วก็บอกเจ้าของเขาว่าเธอ เธอจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอต้องทำแบบนี้แบบนี้เราก็เตือนเขาใช่ไหมเพราะว่า ทางการเงินน่ะ ถ้าเอามารวมกันโดยสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วมันจะมีปัญหา แล้วมันก็มีปัญหาจริง ๆ เขาไม่เชื่อเราตอนแรก เจ้าของเขาไม่เชื่อเราตอนแรก แล้วใครล่ะ เป็นคนมานั่งสางงานที่มันผิดอ่ะ เขาไม่ฝึกเขาไม่เชื่อเราไงตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเราทำได้ถึงขนาดนั้นใช่ไหมแต่เราก็ได้ได้ความช่วยเหลือจากท่านยมด้วย เพราะว่าท่านยมเขาก็เก่งทางนี้อยู่แล้วใช่ไหมเขาก็มาช่วย เออแล้วก็ ช่วยเหลือดูแลให้มันแบบว่ามันถูกต้องอะนะแล้วพอมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบัญชีที่เขาเอ่อที่บริษัทเขารวมกันนะแล้วบัญชีมันไม่ลงตัวนะที่เราเราทำเราแก้ปัญหาได้ เราก็ เอ้ย เราก็ภูมิใจนะแล้วก็ท่านแล้วก็ที่ที่ภูมิใจที่สุดเพราะอะไร ท่านยมชม เพราะว่าธรรมดาท่านยมจะไม่ชมนะจะไม่ชมใครหรอกท่านยมชมบอกเธอก็ทำได้นี่นะแต่เธอไม่เธอไม่ไม่ดูตัวเองว่าตัวว่าตัวเธอเองทำได้ โอ้โหสามีชม <laughs> เป็นครั้งแรก <laughs> แต่ก็ แต่ก็คิดคิดไปก็จริงก็จริงของเขาเพราะว่างานงานอย่างที่เราทำนี่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะ คนที่เออมีมีคนมาสมัครเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องการคนที่มาช่วยเราใช่ไหมมาสมัคร เราก็เป็นคนสัมภาษณ์เองนี่แหละ สัมภาษณ์เองฟังดูดี แต่พอมาทำจริง ๆแล้ว ไม่ได้เรื่องเลย ต้อง ต้อง <laughs> ต้องให้ออก เราทำคนเดียวเองดีกว่า เร็วกว่า ง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งอธิบายอะไรเรื่องมากมาย บางคนมาสมัครงานแล้วอยากจะได้งานใช่ไหมแล้วก็มาหลอกว่าตัวเองทำได้อย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอเราให้มาลองทำแล้วทำไม่ได้ มันมันมันเสียเวลาเราด้วยแล้วเสียเวลาของเขาด้วยใช่ไหมบางทีบางบางทีบอกโอ้ย ทำทำเองดีกว่า <laughs> ตอนหลังบอกฉันทำเองดีกว่า ง่ายกว่าไม่ต้องไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอออันนั้นจะทำผิด อันนี้จะทำบริษัทที่เราเคยทำเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่เขาไม่เจาะจงว่าเออจะต้องทำเสร็จเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ ก่อนที่เขาจะขายนะ เขาก็บอกว่าทำเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นให้เราดูแลของเราเองเธอต้องเธอดูของเธอไปว่าอันไหนสำคัญไม่สำคัญนั่นเป็นเรื่องของเธอใช่ไหมเขาไม่มายุ่งไม่เกี่ยวไม่มาทำอะไรกับเราเลย แล้วพอเจ้าพอเขาขายไปแล้วเนี่ย มันผิดไปหน้ามือหลังมือแล้วเราเราก็เลยลาออกเพราะว่าถ้าเรา เออต้องถูกบังคับอยู่ในกรอบเราก็ทำไม่ได้ นะเราก็เลยลาออกก็อย่างท่านยมถ้าจะจ้างคนมา ทำงาน หนึ่งเขาต้องสอนแล้วก็ต้องทำงานของเขาด้วย ท่านยมเขาเห็นเราลาเกษียณอย่างนี้แล้วเขาก็อยากจะลามั่งใช่ไหมแต่ว่าอายุเขายังเอ่อน้อยอยู่เขาอายุน้อยกว่าเราสองปีก็นู่นนะอีกห้าหกปีเขาถึงจะได้ลาเกษียณแต่คิดเราคิดว่าเขาก็อยากจะลาเกษียณก่อนเวลา เราก็เลยบอกว่าเราก็คุยกับท่านยมบอกว่าเธอ งานเธอตอนนี้เยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้เธอก็อายุมากขึ้นแล้วทำไม่ค่อยไหวแล้วต้องหาคนมาช่วยเธอนะเขาบอกเออตอนนี้ก็ประชุมอยู่เมื่อเมื่ออาทิตย์แล้วก็ประชุมกันอยู่เกริ่นเกริ่นแล้วเกริ่นนะมันไม่พอหรอกมันต้อง active ต้องหาต้องรีบหาคนเออมาช่วยเลยตอนนี้เพราะว่างานของเขางานอย่างท่านยมต้องใช้เวลาเรียนกันนานมากใช่ไหมกว่าจะกว่าจะเก่งเพราะว่าคนคนเดียวทำไม่ได้อยู่แล้วงานของท่านยมอ่ะบริษัทที่ท่านยมทำงานอยู่เนี่ยก็โชคดีไปนะเพราะว่าท่านยมเป็นเออมีครอบครัวที่ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องยุ่งเหยิงไม่มีลูกไม่มีเต้าไม่มีอะไรนะ มันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าไปจ้างคนที่แบบว่าอายุน้อยๆอย่าง สามสิบสี่สิบ ปียังไม่ค่อยมีเอ่อประสบการณ์เท่าไหร่แล้วก็ครอบครัวก็ยังเล็กอยู่ยังเด็กอยู่คือว่ายังมีลูกเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาหยุดงานไปอะไรเงี้ย หรือมีปัญหาทางครอบครัวอะไรพวกเนี้ยเพราะที่นี่เขาก็จะมีกฎเกณฑ์มีกฎหมายเขาว่าเออเธอต้องเออถ้าเกิดลูกเต้าเธอไม่สบายเขาก็ลาหยุดได้ใช่ไหมโดยที่ว่าไม่ต้องมาเออบอกว่าไม่ต้องลาก่อนไม่ต้องไม่ต้องเขียนจดหมายบอกลาก่อนคือว่าสมมุติว่าถ้าลูกไม่สบายวันนี้ก็โทรมาเลยว่าเออลูกฉันไม่สบายนะฉันจะอยู่บ้านดูลูกอ่าก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้ นั่นแหละมันมีปัญหาอย่างนี้ถ้าเราก็ยังบอกบอกว่าเธอต้องเธอต้องบอกให้บริษัทเขารีบหาแล้วนะเพราะว่าใครจะไปรู้ว่าเกิดเราถูกหวยขึ้นมา <laughs> เราดีใจนะที่เราได้ลาเกษียณ ถูกเวลาเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเนี้ย <laughs> เด็กที่ที่ทำงานเด็กเด็กเวียดนามนะมันโทรมามันบอกมันลาออกแล้วเพราะว่าจะเอผู้จัดการใหม่ ไม่ได้เรื่องเลยมันก็เลยลาออกตอนนี้ก็ลาลา ลากันออกกันแบบผลุบผลับผลุบผลับละเราก็โชคดีที่เราได้ลาเกษียณออกมาซะก่อนเราไม่เสียใจเลยที่เราได้ลาเกษียณออกมาวันวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรหรอกเดินออกมาเดินออกกำลังกายแล้วก็กลับบ้านทำงานบ้านจุกจิกไปแค่นั้นเองแต่อยากจะกลับเมืองไทยอ่ะคอยคอยท่านยมอยู่นั่นนะแล้ว <laughs> ท่านยมก็มาก่อนนี่ก็เธอเมื่อไหร่เราจะไปเมืองไทยสักทีเธอเมื่อไหร่พอตอนนี้เรามีเวลาได้ไปเมืองไทยแล้วตัวเขากลับไม่ได้ <laughs> ไป ตัวเขาไม่มีเวลานี่แหละนะ เราก็เห็นใจท่านยมนะว่างานเขาเยอะเราก็ไม่อยากจะบ่นอะไรมากมาย สงสารเวลากลับมาถึงบ้านกินข้าวเสร็จนั่งในโซฟาเสร็จแล้วคอพับอยู่ในโซฟานะนอนกรนจากพอพอข้าวถึงลงท้องเสร็จแล้วแป๊บเดียวหลับ นั่งโงกก็โงกเราก็ไล่ไปนอนนะแกก็บอกเออดิฉันจะดูโทรทัศน์หน่อยฉันจะดูกีฬาหน่อยเสร็จแล้วแกก็หลับอยู่ตรงนั้นน่ะตีหนึ่งตีสองเราเห็นก็หลับอยู่ตรงนั้นบางทีเราก็เรียกบางทีเราก็ปล่อยให้นอนอยู่ในโซฟานั่นแหละ ท่านยมก็คงมีความคิดคล้ายๆกับเราที่ไม่อยากจะจ้างให้คนอื่นมาช่วยงานก็เพราะว่า ถ้าเราได้คนดีก็ดีไปใช่ไหมแต่ถ้าเราได้คนที่แบบไม่ดีไม่มีคุณภาพมันจะทำให้ทั้งเสียเงินทั้งเสียเงินทั้งเสียเวลานี่สร้างปัญหาอีกมานั่งปวดหัวอีกมานั่งแก้งานอีกโอ้ยมันเนี้ยมันมันอย่างเงี้ยมันมันเป็นดาบสองคมอะไม่รู้จะทำไม่ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงใช่ไหมแต่โชคดีที่เราลาออกซะก่อน <laughs> เราไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรต่อไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเหลือแต่ท่านยมอะเมื่อไหร่จะตัดใจจ้างคนสักทีแค่นั้นเองถ้าแกลดความ perfect ลงบ้างนะแกก็อาจจะได้คนมาช่วยเร็วๆแต่ว่าแกเป็นคน perfect มากแล้ววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่าทำงานกับท่านยมนี่เป็นยังไงมั่งอยากจะหยุมหัวกันวันละสิบหนแต่ก็ทำกันได้นะแต่ว่าเราเราความคิดของเราแตกต่างกัน มันก็ต้องมีมั่งอะเนาะถึงว่าเราไม่ค่อยอยากจะช่วยท่านท่านยมทำบัญชีที่บ้านเพราะว่าอะไรแกเป็นคนที่เออเขาเรียกอะไรอะ มีระเบียบมีเรียบร้อยยุ้มหยิมมากเราเราไม่ค่อยชอบแบบนั้นแต่ว่าการทำบัญชีมันก็ต้องมีเรื่องหยุมหยิมอะเนาะเพราะว่าไม่งั้นบัญชีมันก็จะไม่สวยงามเลยบัญชีจะไม่ถูกต้อง <laughs> นั่นแหละนิสัยท่านยมแต่ว่าถ้าเราถ้าจะถ้าเราจะช่วยเราก็ช่วยได้แต่ว่าเรายังขอคอยพักผ่อนสมองสักอีกแป๊บหนึ่งเนาะนั่นแหละ <laughs> นินทาสามีวันนี้ <laughs> คุยจะคอแห้งเลยทุกคน ขี้คุยเลยนะวันนี้ <laughs> วันนี้วันนี้คุยโอหน่อยนะทุกคน <laughs> คุยเกี่ยวกับการทำงานแล้ววันหลังจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานกับฝรั่งเนี่ยดีดีจริงหรือเปล่า คลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้นะทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าเราจะเอาใครมานินทากันอีก <laughs> บ๊ายบาย